เก็บ
เดี๋ยวพักเลือก
วันนี้ลูกหลานที่พากันไปเก็บขี้เหล็กอยู่ เป็นอะไร
อืม
ไปไปลุก
อืม
ไปได้อยู่
ได้
ไปต่อไปต่อ
เอามือกล้องมือเอากู อืม อืม กัก กักบ่ กักบ่ โอ้ย
มาได้บ่มาได้บ่
ได้เลย เมื่อเมื่อน่ะยก
นี่ละ หลายๆอย่างไปเบิ่งดูว่าต้นใดมันสิเป็นยอด อ่อน มีแม่นแต่ต้นผักขี้เหล็กมัดอยู่นี่ อ่านี่แหละนี่เด้เด้ เด็ดเด็ดดาวยอดอ่อนๆมันนี่ยอดแดงๆยอดเขียวๆนี่เด้นี่เด้นี่ นี่ ก็เอาใบอ่อนพอดี อ่ะยืมบ่ถึง นี่ดิ นี่ดิ พูดเอาพูดเอาบ่ได้อึด หลายแท้ๆ พูดเอาใบอ่อนเพิ่น ใส่ออมใส่ ขี้เล็กกะเออออมใส่อันนั่งกะแซ่บ ใส่หอยกะแซ่บ ไปต้มไว้แล้วก็ซื้อออกตลาดไปซื้อ หนังซื้อหอยมาแกง ใส่ เป็นอาหาร ได้อย่างดี ผักขี้เหล็กนี่ก็หากินได้ กินช่วงนี้นี่จึงได้กินนะ แต่ดูมันป่งยอด ป่งใบ เออไปฤดูอื่นก็บ่ค่อยได้กิน เขาเอิ้นว่า อาหารตามฤดูกาล ยามนี้ ก็ได้กิน พาเด็กน้อยมาเก็บขี้เหล็ก เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ เด็กๆก็อยากออก อยากออกมาเก็บ ก็เลยพามา อ่ามื้อนี้ก็ ลานเต้เด้อเป็นมือกล้องให้นะ ลานเต้เป็นมือกล้อง ให้ปู่ให้ป้า เก็บขี้เหล็ก ประตูนะบอกเก็บนะเก็บไหม เก็บไหมเก็บไหมยื้อใส่รถเลย อยู่เทิงหัวหันเด้ อยู่เทิงเทิงอะเด้กันยื้อใส่รถเลย โอ้ยให้พ่อเก็บผู้เดียว มันก็นานได้แล้ว นานได้แล้วให้พ่อเก็บผู้เดียว
พ่อเราทำ
ฮะ
ให้ง่วง
มือกล้องเข้าอยู่ห่มมันจริงบ่ฮ้อน มือกองตากแดดโอ้ย นี่เด้ <laughs> มือกองคัดของบ่ฮ้อนเห็นบ่ <coughs> เอ้า มือกองน้อย มือกองน้อยอัน ได้เข้าห้องไหมลูกไอ้เต้ย เต้ยเอ้ย ใส่เนาะ อ้าหมดแดงหมดแดงอ้าเอ้ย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 นี่อ้า เบิ้งเบิ้งสิคูใส่ผู้อยู่ทางกล้องนะมันนี่นะ มาเถอะ
เฮ้หมดยัง
หมดแดงหังใหญ่ๆนี่เด้เด้เด้ เห็นป่ะ เห็นบ่เต้ย เอาเอาเอาสิคูใส่หัวปลาแท้ๆบัดนี้นะ <laughs> หมดแดงหมดแดงคุ คุหมดแดงใส่หัวปลาก่อนนะ
นี่
มีแผล เอาบ่ มาสิสิคุให้
เออพอดีเลย
เออ
หมดตัดป่ะ
พอดีเลยนี่นี่อ่าเอ้ยเอ้ยเอ้ย มาบอนนี้ให้งาม เขียวยอดเขียวๆ อ่า ป้าเด้ คือได้ยินแต่เสียง คือได้ยินเสียงไปลี่อยู่บอนใดละ ลี่อยู่ปากขี้เหล็กโอ้ยมดแดงคุดใส่หัวให้ได้แม่ ลอดเข้าไปในป่ามดแดงคุใส่เพิ่นได้แม่ <laughs> ไปหาป้าไปเตะ ไปเต้ยไปหาป้าไปเต้ย
โอ้ งามเลย โอ้งาม
อ่า ดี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  นี่นะอ่อนๆงามๆเลยนี่เห็นปะเอ้ยเอ้ยมีมด เออ มดแดงมดแดงออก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  มดแดงกัดมือ
โอ้ยมดแดงกัดตายเด้อ
ยันแต่งู หวยมนเข้าป่าก็มีแล้วงูนะ สิเจอมดแดงหันก้อนเบื้องต้นนะ เนี่ยตัวนี้มันอันยอดที่กระเจ้าตัดลำ ตัดลำแล้วมันป่งใหม่
เฮ้ย
ตัดลำแล้วมันป่งใหม่มันจะออกกันยอดใหญ่ๆ มามาทางพี่ตึม นี่เด้ นี่ก็งาม เตะเตะ นี่ก็งามนี่ เห็นไหม พูดอาจจะยอดอ่อน เมื่อเฮือนก็บ่ได้พูดอีก ต้มเลย นี่เด้ อ่า หูแล้วว่าสัตว์ประตูว่าบอลมีขี้เหล็กเลย แต่อยากได้มาเอารถ อยู่ที่นี่บไดอึดอ่า กดใบแก่พอละ นี่เด้ อืม ยอดยอดที่กระเจ้าตัดแล้วมันป่งขึ้นมาใหม่อ่ามีหมด มีหมดมีหมด มีหมดเนี่ย เข้าอยู่ห่มไหมเตย เข้าอยู่ห่มไหม อยู่ห่มน้ำปลาพุ่นไหม
ไอ้ป้าปู
ฮะ นี่เด้ อ่าหมดหลาย หมดแดงนี่ ไปกวนหังเพิ่น แตกยาวๆ ทางใดอีกนอ มาพี่อีกไหม
อีปูไปเล่นหัวนอนบ่
ฮะ
อีปูไปเล่นนอนบ่
อ่าคนอยู่ในป่าพุ่น เออสิออกไปจังใดเนาะบัดนี้เนาะเอาทางหลังไปเลยเนาะเอาหน้ามาเด้อ เน่เน่เน่ออกมาออกมา ออกมาโอ้ยหมดสิคุเสร็จแม่นอีหลีแม่นอีหลีแน่แน่แน่ แน่เอาเอา